สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดี วันอังคารที่ 9 กันยายน 2568 วันที่ 9 เดือน 9 ครับ ขอให้ทุกคนปังๆครับ มื้อนี้ก็คือเก่าเพื่อนๆ พาเพื่อนๆมากับบรรยากาศสวนยางนา คือเก่าล่ะครับ ขออนุญาตพาเพื่อนๆเข้าสวนมื้อนี้ ครึมๆอีกแล้ว แล้วก็มีฝนตกปล่อยๆเนาะครับเพื่อนๆ มื้อวานนี่ก็ตกบักแฮงหนึ่ง เฮา เข้าสวนมื้อนี้เฮาจะมาเก็บเห็ดกัน แต่ว่าเฮาจะมาสำรวจก่อนเพื่อนๆ ว่ามันมีหน่อยมีหลายส่ำใดเนาะ มาพ้อแล้วกลุ่มแรก มา ผมจะพาเพื่อนๆไปเบิ่งครับ นี่กลุ่มแรกเพื่อนๆ พู้นน่ะ เป็นระโงกส้มกับระโงกเหลืองปลายส้มเพื่อนๆ มาพ้อกลุ่มแรกแล้ว พู้น กลุ่มบักใหญ่เลยครับ มื้อวานนี่ไข่เห็นอยู่ประมาณห้าหกไข่ บัดนี้ขึ้นเป็น 10 เป็น 20 แล้วครับเพื่อนๆ พู้นน่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาตแพนให้เพื่อนๆได้เบิ่ง พู้นน่ะ อันนี้จะออกส้มเลย โอ้ย เบิ่งเพื่อนๆ มีแต่ดอกงามๆครับ เอา เดี๋ยวพาเก็บจักหน่อยนี่ พู้นน่ะ เบิ่งเงานี่ครับเพื่อนๆ เงานี่ว่ามันเป็นซาวพุ้นบ่ มีแต่ดอกงามๆเด้ ปาด ได้แกง ได้แกง บอกง่ายๆครับ กลุ่มนี้ได้สองแกงพุ้นละ ถ้ามันสำหรับสิเอาไปแกงก็ได้ นี่ เก็บมีออเดอร์มีเจ้าของแล้วนะครับ ผู้ใดโชคดีก็ได้กินแซ่บๆหวานๆเลยครับ กรอบๆเลยครับนี่ กำลังพอดีเก็บแล้วครับซ้ำนี่ เบิ่งพู้นน่ะ ดินยังบ่ทันได้ออกจากอันดอกเห็ดอยู่ พ่นขึ้นมาครับ เพิ่นแทงขึ้นมา โอ้ย เงานี่ ตาสะออนครับ มา ผมจะพาเก็บเพื่อนๆ สวัสดีครับ ว่าสิถ่ายฝนเซาคือสิบ่เซาง่ายดอกเพื่อนๆ มา เฮามาเก็บกันเลยครับ นี่ทั้งกางฮ่มทั้งเก็บเห็ด มา อี โอ้ย กลุ่มบักใหญ่เลยเพื่อนๆ เห็ดระโงกกลุ่มนี้งามๆครับ เดี๋ยวหาใบตอง เอาใบตองแห้งนี่ก็ได้ครับ ใส่ฮองก้นไว้ก่อน หาใบตองอันที่มันอันนั้นบ่ได้ เราต้องเอาใบตองแห้งนี่แหละฮองไว้ก่อนเนาะ เอา ดอกแรกลงไป เป็นเข็ดเป็นเข็ด เราต้องฮองก้น โอ้ย เพื่อนๆ มึงเด้อ ทุลักทุเลในการถ่ายทำเนี่ย แล้วก็อยากให้เพื่อนๆได้เห็น คลิปเนาะเพื่อนๆ นะ ผมสิค่อยเก็บแล้วเราค่อยมานั่นกัน ส่วนงัดขึ้นงัดขึ้นเลยครับ เก็บเห็ดวันที่ 9 กันยายน 2568 ครับ โอ้ <laughs> ทั้งเก็บทั้งตากฝนทั้งสมปี ดูนะ เอาเข้าตาไปโลดครับ เดี๋ยวมันสิเปื้อน ฝนตกจังซี่นี่ ดินครับ ดินมันสิเกาะน้ำมันนั่น เราต้องไปหาล้างดีๆครับ ล้างให้สะอาดเนี่ย มันสิเข้านำเบ้านี่ครับ เบ้าขามัน ดินมันสิไปอยู่ในเบ้าขา เวลาสิไปแกงก็จะล้างดีๆเด้อ โอ้ย มีแต่ดอกงามๆเลยครับนี่ ดอกกำลังพอดีแกงเลย ไปเก็บใส่ตา ทุลักทุเลขนาดเลยครับ ว่ามันสิบ่ตกเร็วปานนี้ครับ เห็นรินปอกแป๊กปอกแป๊กมานึกว่ามันสิ อีกโดนอยู่เด้อว่ะ ไปเอามามันคืนลงมาบัดนี้ บ่เซาง่ายบัดนี้ครับ ได้ครึ่งชั่วโมงแล้วยังบ่เซาอยู่ก็เลยต้องเก็บเลยเพื่อนๆ เอาละ อึ๊บ อึ๊บ โอ้ นี่ก็ได้แกงแล้วนี่ มือก็เปื้อนเพราะมือ นี่ล้างน้ำนี่ละ ใกล้ๆนี่ละ อึ๊บ มาเก็บทางพี้ก่อน ฝั่งทางนั้นมันจ่อน้ำแล้ว เด้อเพื่อนๆ มา ผู้ใดว่างมาเก็บซอยแหน่ ถ้าเอาเสื้อกันฝนมาก็สิคือเก่าล่ะครับ มันคากล้อง เพราะว่าแม่บ้านบ่มานำมื้อนี้ เพราะว่าเพิ่นคิดว่ามันอากาศมันสิดีเนาะ บางเช้านี่คือจั่งทรงสิแดด ผิดคาดซั่นตั๋ว แม่บ้านบ่ได้มานำก็เลยทุลักทุเลในการถ่ายทำนิดหน่อย อดสาเบิ่งเอาเด้อเพื่อนๆ อดสามาเก็บซอยกัน <laughs> สามาเก็บเห็ดระโงกซอยกันครับ โอ้ กำลังพอดีแกงซ้ำ นี่ คำละซ้อนเลยนี่ บ่ต้องผ่าเลย คำละซ้อนละซ้อน ก็ออกเรื่อยๆเด้เพื่อนๆ เห็ดสวนผม ผมบ่รู้ว่ามันเป็นนำหยัง ดินเชื้อนะครับ ออกเรื่อยๆครับ มันมีส่วนประกอบหลายอย่างเนาะเพื่อนๆ ที่มันสิสามารถเฮ็ดให้เห็ดมันออกได้เนาะ การดูแลสวนเฮาก็คือกันแหละ แต่ว่าก็บ่คิดว่า บ่ว่าได้บอกว่าเจ้าของดูแลดีกว่าผู้อื่นดอกว่า แต่ว่าวิธีการอาจจะดีกว่านะครับ ได้ มันดีย้อนว่าดินผมอาจจะดีกว่าหมู่อะ ดินมันบ่ทันได้เคยปลูกไม้ใหญ่เนาะ หม่องนี้ มันเป็นสวนมันเก่า แต่ว่าพื้นที่แถวนี้มันก็เป็นป่าดงดิบเก่าเด้ แถวสวนผมนี่ ดงแถวนี้เนาะ ดงสีชมพูครับ ดงป่าไม้ ดงไม้ยูงไม้ยางเก่า โอ้ ล้างก่อน นี่กลุ่มนี่ครับเพื่อนๆ เบิ่งดูหั่น ได้มาแล้วหั่น สองแกงแล้วนี่ สองแกงใหญ่ๆ แล้วครับ ไปเก็บกันต่อ นี่เพื่อนๆ กลุ่มที่สองเฮา ฝนตกใส่ น้ำจนสิท่วมแล้วนี่ กลุ่มที่สองนี่ นั่น น้ำสิท่วมแล้วเพื่อนๆ อีกหน่อยเดียวนึงนี่ <laughs> ปาด พู้นน่ะ สาม สี่ ห้า หกดอกครับ โอเค เก็บ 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 มาเพื่อนๆ กลุ่มที่สองครับ เก็บเลย โอ้ ดอกงามๆ ครับ น้ำสิท่วมดังมันแล้วนี่ พู้นน่ะ น้ำฝนมาบางยานี่ น้ำจนสิท่วมแล้ว แต่ก็ไคแน่คือที่ผมน่ะ มันเป็นที่สโลปลงน้ำพู้นครับ มันบ่ได้เป็นพื้นที่ลุ่ม แล้วก็บ่ได้เป็นพื้นที่ที่นั่นนะครับ มันเป็นพื้นที่ลาดเอียง โอ้ มันจะสโลปลงไปหาห้วยพอดีครับ มันก็เลยเป็นผลดีแน่ น้ำมันสิบ่ขัง มันสิตกแฮงปานใดก็บ่ขังครับ เพราะว่ามีห้วยใหญ่อยู่ใกล้ โอ้ได้ งัดดินขึ้นมาผู้รู้ กำลังพอดีแกงครับ แซ่บๆ ล่ะส่ำนี้ ผู้ใดได้ไปนี่ โอ้ย กรอบอร่อย รสชาติกลมกล่อม <laughs> คิดถึงอาจารย์สมัยเรียน เพิ่นมักเว้า รสชาติกลมกล่อม โอ้ เอาล้างเลยพอดี ถือโอกาสได้ล้างเลย กลุ่มที่สองผ่านไป นี่ได้หลายเติบแล้ว โอเค เห็ดระโงกวันฝนตกครับ ป๊าด เงานี่ เพื่อน ป๊าด งัดดินขึ้นมาเลยเงานี่ ปาด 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 นี่นะครับ แล้วก็จะมีลูกทีมเขาอยู่ พู้นน่ะ ระโงกเหลืองครับ อืด โอ้ ปาด โอ้ งัดขึ้นมาเงานี่ครับ เพื่อนๆ ปาด สวยงามมากเลย โอ้โห กลุ่มนี้ก็บ่แพ้กันเด้อเพื่อนๆ ระโงกส้มครับ ป๊าดโถ มีแต่ดอกใหญ่ๆ ดอกใหญ่ๆ ดอกงามๆครับ ป๊าด พุ้นล่ะ พุ้นล่ะ ใต้ใบหญ้าก็มีครับเพื่อนๆ ปื๊ด พุ้นล่ะ ลามมาพี้ พี้ มาฮอดกลุ่มล่างพี้ครับเพื่อนๆ กลุ่มนี้ก็ดอกสวยครับ โอ้โห อลังการแท้ๆ เห็ดระโงกมื้อนี้ พุ้นล่ะ ระโงกวันนี้มีแต่ดอกสวยๆครับ ดอกสวยๆ กลุ่มใหญ่ๆ โอ้ กำลังพอดีแกง นี่ครับ สามดอก ใหญ่ๆ โอ้โห ดูครับเพื่อนๆ ได้เวลาเก็บแล้วเพื่อนๆ มาเก็บใส่ผมนะครับ ซุมเป็นไข่ก็มีอยู่ แต่เราจะเอาอันที่มันนั่น โอ้ งามๆเลยครับเพื่อนๆ เห็นในกล้องอาจจะบ่ดอกใหญ่นะ แต่ว่าจริงๆแล้วเพิ่นดอกบักใหญ่เด้เพื่อนๆ พุ้นน่ะ อันเป็นไข่อยู่เราก็จะปล่อยไว้ครับ จะขึ้นอีกอยู่แล้วครับ เห็ด โอ้ ดีครับ ฝนหลากหลายจั่งซี้เป็นผลดีต่อเห็ดสวนนี้ครับ <laughs> เห็ดสวนนี้ต้องการความสดชื่น ต้องการน้ำฝน แล้วก็แดดมาพาเนี่ย โอ้ สุดยอดอยู่แล้วครับ สวนเห็ดระโงกน้องพอดนะครับ หัวเชื้อเห็ดระโงกน้องพอดก็กำลังเฮ็ดเชื้ออีก เพิ่มอีกได้สามถังแล้วครับเพื่อนๆ สำหรับเชื้อผู้ใดที่สนใจก็ติดต่อได้นะครับ ต่อมาได้เลย ทักแชทมาเลยครับ แต่ว่าไอ้สามถังนี่ถ้าอีกประมาณ โอ้ 2-3 อาทิตย์พุ้นละครับ เพิ่งลงเชื้อครับ เราจะให้เชื้อรามันขึ้นก่อนครับ สำหรับการฝังเชื้อนี่ฝังได้ทุกฤดูเด้อเพื่อนๆ บ่แม่นสิมาฝังเชื้อแต่หน้าฝนเด้ โอ้ มาเบิ่งกลุ่มนี้นำผมเนี่ย เฮาฝังเชื้อราไว้ในดินฝังได้ตลอดครับ หน้าฝน หน้าแล้ง หน้าหนาว ฝังได้ตลอดครับ อ๋อ ที่จั่งใดล่ะนี่ เอ้า มันขึ้นเป็นเงาเป็นเงาเลยเด้เพื่อนๆ ในพื้นที่ที่เฮาวางเชื้อนี่มันขึ้นอยู่แล้วครับ ขึ้นล้านเปอร์เซ็นต์ อันที่บ่ขึ้นก็คือน้ำขังเด้อเพื่อนๆ เบิ่งที่เจ้าของดีๆ เด้อว่ามันปลูกต้นยางนาใส่ในไฮ่นาไว้เด้ บ่ขึ้นเด้ น้ำขัง เชื้อมันตาย อีกอย่างหนึ่งก็คือใกล้สารเคมี ระมัดระวังเอาครับ ระมัดระวังเอา โอ้ พุ้นน่ะ เก็บช้าๆก็ได้ตั๊ว บ่ได้มีผู้ใดแย่งเนาะ <laughs> ขอให้เก็บไปแล้วครับ เบิ่งดินนี่ เราต้องได้ไปล้างเติบหนึ่งอยู่เด้นี่ มันเป็นดินทราย มันเข้าไปในตัวดอก ล้าง ตามจริงเราก็ล้างสะอาดก่อนเนาะ ค่อยพากันเฮ็ดกิน มีแต่หากย่างนี่เพื่อนๆเห็นป่ะนี่สังเกตเบิ่งดูพูดหากย่าง มัน อุดมสมบูรณ์หลาย พูด ปึ๊บพูดหากย่างกอดไว้เลย ดอกนี่ อึ๊บ แกงแซ่บๆเพื่อนๆ พูดนะ ขนาดแค่สองกลุ่ม สองกลุ่มหนึ่งได้ มัน2 โลกว่าแล้วบ่โอเคครับ เก็บกลุ่มที่3เพื่อนๆคุณ นี่เป็นกลุ่มที่3แล้วครับ กลุ่มที่3ของวันแล้ว วันที่9เดือน9ก็ขอให้ทุกคนเฮงๆเด้อ เฮ็ดอีหยังปรารถนาอันใดก็ขอให้สำเร็จลุล่วง ขอบคุณหลายๆสำหรับคนที่เข้ามารับชมครับ กดไลค์ให้เป็นกำลังใจ ให้เด้อ โอเคครับ เก็บเลยเฮาเก็บต่อ ผมว่าดอกซ้ำนี่ได้เป็นแต่พอดีแซ่บครับนี่ ตัดสองผ่าสองสนอกเวลาเฮาอันนั้นครับ พอดี บางคนอาจจะบ่ผ่าเลยครับ คำละซ้อนกำลังแซ่บ ผมตัดหลายแน่ได้อเพราะว่าผมจะเอาอันนั้นมันไว้เชื้อราไว้ในดินอยู่ ขึ้นมาขึ้นมาเพื่อนๆตามมาตามมา พี่กลุ่มนี่ โอ้ทางเทิง เก็บซอยกัน มันยังมีไข่ขึ้นหลายอยู่เด้ครับเพื่อนๆไข่ก็ยังขึ้นมาอยู่เพราะว่ามันได้ความชื้นเนาะ โอ้ปาดหลายคักแท้นี่ ไปครึ่งหนึ่งเลย อึ๊บ นี่แหละครับ ถ้าเราได้ผลผลิตแล้วมันจังซี่ตัว มันอยากอ้าง <laughs> เจ้าของสวนนั่นมันกินบ่พอปานใดดอกครับ ส่วนมากก็อยากอ้างแหละอ้าว แต่ก็ เราได้ประสบผลสำเร็จแล้วเราก็อยากอ้างแล้วความหมายแม่นบ่ล่ะคน นิสัยของมนุษย์ทั่วไปครับ อยากอ้าง ผู้อันท่านได้เฮ็ดประสบผลสำเร็จก็หมั่นไส้อยู่เด้คิดว่าวะ <laughs> แต่ว่าอันก็สิมีคนสองสามจำพวกพุ่นล่ะครับจำพวกหนึ่งก็ยินดีนำอยู่ดอก โอ้สะอวนนำนะครับ จำพวกหนึ่งก็ กัดเขียวอยู่กับบ่จักละ <laughs> อีกจำพวกหนึ่งก็ <laughs> ยกย่อสรรเสริญ ว่าเราเฮ็ดได้แล้วนะครับ จะเอา ความรู้เราไปใช้ต่อก็มีพวกนี้ก็ดีอย่างหนึ่ง แต่พวกกัดเขียวกัดคางอยู่นี่ก็อย่าให้เป็นเด้อเพื่อนๆเอ้ย <laughs> เราบ่เฮ็ดบ่สร้างมันก็บ่ได้คือเพิ่นแหละส่ำนั้นล่ะความคิดผมว่า อันใดเพิ่นเฮ็ดได้แสดงว่าเพิ่นเก่งละ อันนี้ก็ผมก็ได้แบบฟลุกๆดอกแม่กับป้าดอกครับพี่สาวเพิ่นมักปลูกมักฝังเพิ่นมาปลูกให้เด้นี่ต้นยางก็ได้บ่เจ้าของปลูกเด้แต่ว่าในเนื้อที่เจ้าของครับ มันว่างมันเป็นป่า ป่ารกร้างหลายผมก็เลย คิดพ้อตอนสมัยไปบวชอยู่วัดป่าดอนกำ อยากได้ต้นยางมาปลูกเด้นะอธิษฐานไว้ครับ บ่คิดดอกว่ามันสิได้อีหลีไหม มันคือเฮาอธิษฐานไว้เนาะเฮาไปบวชไปหยังเฮาไปอธิษฐานไว้โอ้ถ้าแม่นผมสึกไปแล้วผมอยากได้ ต้นยางมาปลูกไว้สวนเบิ่งเด้ผมคิดไว้นะ แม่นอีหลีไหม <laughs> โอ้ได้การอีหลีครับคำอธิษฐาน ได้มาปลูกไว้ว่าสิใช้ไม้ความหมายนะว่าลูกใหญ่ขึ้นสิได้ใช้ไม้ ได้ใช้ไม้ใช้ไรบ่ได้คิดว่าสิได้ใช้กินเห็ดหรอกครับ อันนี้ส่งจากพี่สาวพี่สาวเพิ่น มีที่อยู่น้ำหนาวเพิ่นปลูกเห็ดครับ เห็นผมเห็ดผมเกิดซ้ำนี่พี่สาวเกิดเทละ3 ตันบ่ได้ครับ <laughs> ขายได้เงินเทละ4-5 แสนบ่ได้ของพี่สาวอยู่น้ำหนาวครับ ที่10 กว่าไร่พุ่นไหมครับเพิ่นปลูกต้นยาง เดี๋ยวนี้เพิ่นไปเที่ยวญี่ปุ่นอยู่ สบายเลยครับ ขายได้เท่าละ โอ้ ขายส่งให้เขาเจ้า โลละ200นี่เราก็โอ้บ่ทางเอาแล้วครับ <laughs> เห็ดระโงกมันต้องการได้ครับ ของผมนี่เกิดหนึ่งในร้อยของเพิ่นนะครับ หนึ่งในส่วนร้อยของเพิ่นอยู่แล้วครับ10 กว่าไร่ของเพิ่นนี่ ได้เท่าละ3 ตันพุ่นเพิ่นลงเชื่อโอเค เรียบร้อยกลุ่มที่3บ่1 2 3โอเคครับผม มันเป็น4 โลหรอบ่มีแต่ดอกงามๆครับเพื่อนๆ โอ้ กลุ่มนี้ก็สวยครับเพื่อนๆมึงดู ป๊อดสั้นสังหลางอยู่ครับ ดูนะ ดูนะ ป๊อด ล่ามไปฮอดพุ่น ไต่ไม่ยาหลับ ล่ามไปไต่หญ้าพุ่นครับโอ้ เบิ่งคักๆดูนะ พร้อมเก็บแล้วครับ สั้นสักหลากอยู่ งามบ่แพ้กลุ่มอื่นหรอกครับละโงกเหลืองปลายส้ม โอเคครับ มาเก็บกันเลยเพื่อนๆน่าจะเป็นกลุ่มที่4แล้วครับพูดนะดอกเห็ดมีแต่ดอกงามๆเลยครับ อุ้ยสั้นสังลางขึ้นมา มาเก็บเป็นหมู่ผมได้เด้อผู้ใดอยู่ใกล้ แต่ว่า ถ้าอยากเข้ามาเก็บน้ำก็ ทักมาก่อนเด้อเพราะว่าบางเที่ยมันฝนหึมจังซี่นี่เห็ดมันอยากยุบแน่เด้อครับเพื่อนๆดินมันเย็น ดินเย็นเขาเอิ้น ดินเย็นดินเย็น เอาใส่ตาไปก่อน ฝนตก ตกเร่งๆนี่ดินเย็น เห็ดอาจจะบ่ขึ้นเชื้อรามันต้องการความอบอ้าวเด้ในดินครับเพื่อนๆบ่แม่นว่า ฝนทื่นลงมาสิดีเสมอไปเด้อครับ ดีอยู่ก็คือดินมันซุ่มมันอันนั้นแหละครับ ดินมันชื้นมันซุ่มมัน นั่นแต่ว่ามันต้องการอุณหภูมิ ความร้อนอยู่เด้ ฝนตกจังซี่ 2-3 มื้อแดดจัก 2-3 มื้อคือกันนะครับ ได้การนะครับแบบนั้น พู้นล่ะ เคิ่งตาแล้วเด้อ แต่ว่าเห็ดดอกนี้ เอ้ย มื้อนี้มันพิลึกครับ มันดอกใหญ่ ดอกใหญ่ ดอกงาม มา เฮามาม้างป่าไมยราบนำกันบาดนี้ จั่งใดล่ะบาดนี้ โอ้ ก็มักขึ้นนำป่าไมยราบ ม้างป่าไมยราบก่อน ดอกนี้ก่อน อึ๊บ ตัดไมยราบไปเลย โอเค ดอกเห็ดมันงามเด้อมื้อนี้ มีแต่ดอกงามๆ พู้นล่ะ คิดเบิ่งเนี่ย โซน อึ๊บ โอ้ เบิ่งอันตัวไมยราบมันมาขัดไว้ โอ้ ปาดบักใหญ่ อึ๊บ สวนใดกำลังปลูกกำลังฝังอยู่ก็โอเคครับ เฮ็ดโลด เฮ็ดไร่สองไร่หรือเฮ็ดพอเจ้าของดูแลได้น่ะ ผมก็สิปลูกส่ำนี้แหละครับ <laughs> บ่คืออย่างพี่สาวเพิ่นมีคนสวนอยู่ตั้งสองสามเจ้าพุ้นเบิ่งให้ ผมก็คือสิได้เอาส่ำนี้ล่ะ เอาที่เจ้าของดูแลได้ เอาคุณภาพก่อน โอเค กลุ่มที่ 4 ผ่านไปครับ ย่างนำทางมาพ้ออีกสองไข่สองดอกครับเพื่อนๆ เก็บเลย นี่ เพิ่นมาแอบอยู่จั่งซี้ มืนตาแล้วเฮานำเลย ครับ ถมไว้พร้อม เห็นอยู่สองไข่ในกลุ่มที่เป็นเห็ดบานที่เฮาปล่อยบานนะครับเพื่อนๆ ตื่มกัน ตื่มกัน กลุ่มที่ 5 เพื่อนๆ เห็นอยู่สามสี่ดอก จัดเลย เพิ่นเกิดใบไม้ปกไว้ ผมบ่เห็นเลยนี่ ถือว่าเป็นกลุ่มที่ 5 ไปเลย แต่ดอกนี้ดอกใหญ่อยู่นี่ ดอกต้นนานี่ครับ มาเพื่อนๆ พู้นนะ อุ้ย ว่าดอกนี่ ตามจริงเห็ดระโงกดอกรุ่นนี้นี่ ถ้าได้จักสี่ดอกนี่ก็ส่ำโลหนึ่งพุ้นนี่ครับ บ่ธรรมดาเลยนี่ สี่ห้าดอกนี่โลหนึ่งจะเห็ดนี่ อันนี้แมงกินไปครึ่งหนึ่ง จึ๊บ เอาคือเก่าหั่นล่ะ น่าจะเป็นหอยทากแหละ กินจั่งซี้ แกงแซ่บคือกันครับ โอเคครับ เลื่อนมาย่างมาใกล้ๆครับ พ้อเห็ดอีกสามดอก ใกล้ๆกลุ่มที่ 5 แล้วครับ เอา เฮาก็เก็บเลย อยู่ใกล้ๆกันนับเป็นกลุ่มที่ 5 คือเก่าหั่นล่ะครับ อยู่ใกล้ๆกันนี่ นี่ครับ ย่างมาอยู่กลางทางครับ กำลังแทงดินขึ้นมา ดอกงามอยู่อันนี้ ระโงกเหลืองนี่ ปีหน้านี่ขึ้นเต็มสวนแท้เพื่อนๆ เพราะว่ามันขึ้นคักอยู่ดอก เชื้อราน่ะ มันขึ้นเต็มเลยครับ ปีหน้าต้นฝนนี่ เข้ามาถ่าเก็บนำกันเด้อเพื่อนๆ พู้นน่ะ เอา ยังถือว่าเป็นกลุ่มที่ 5 อยู่เนาะ โอเค เมื่อวานเราเก็บบริเวณนี้ไป ยังเหลือดอกบานดอกหนึ่งพอดีจะเอาไปลงถังครับ พอดีได้อยู่ครับเพื่อนๆ แล้วก็จะมีไข่ นี่ไข่กำลังขึ้นกับดอกจุ่มดอกหนึ่ง โอเค เราจะเก็บเลย มา ตื่มกันพุ้นนะ หากลุ่มเราได้หลายเติบแล้ว ตื่มกัน ตื่มกัน เอาดอกบานนี้สิเอาไปลงถังหมักเชื้อ โอ้ ฮอยแมงกิน ขามันปาดไว้เนี่ย พุ้นนะ ได้อยู่ไหม สปอร์มันงามอยู่เพื่อนๆ มึงดู ว้า นี่เป็นไข่ แล้วก็สิเอาตัวดอกไปตื่มกัน หากยางมันมากอดไว้ครับเพื่อนๆ เฮาบ่เห็นเด้ บางเทื่อมันอยู่ใต้ใบเนาะ โอเคครับ เรียบร้อย มาครับเพื่อนๆ กลุ่มสุดท้ายแล้ว เป็นกลุ่มที่ 6 เนาะ มีอยู่สามดอก แต่ว่ามีแต่ดอกใหญ่ๆ กลุ่มสุดท้าย เอาดอกนี้ก่อน พู้นนะ ดอกบักใหญ่เลยครับ ดอกนี้ นี่แหละ ใส่ขนาดที่ผมว่าได้สามสี่ดอกนี่ โลหนึ่ง นี่ ไปเบิ่งอีกสองดอกนั้น อยู่ใต้เหอะครับ อันนี้เป็นร่องรอยเก่าที่เราเก็บได้เพื่อนๆ พี่ เพิ่นอยู่พี่ เก็บเลย ดอกแฝด ดอกแฝด แกะก่อน มันสิดิน มันสิถึก ดอกงามอยู่ครับ สุดท้ายเราแล้ว ซุมเป็นไข่ก็มีอยู่ กะสิบ่ทันได้หลาย แต่ว่าถ้าฝนตกจั่งซี้ ถ้าแดดฮ้อนๆ อ้าวเนาะ อากาศอ้าว พุ้นนะเพื่อนๆ เพิ่มมาอีกสามดอก กลุ่มสุดท้าย ถ้าแดดฮ้อนๆ แดดอ้าวๆ นี่ขึ้นนี่ โอ้ คือสิจังวะ ดินเพิ่นได้น้ำชุ่มขนาด เรียบร้อย ผลงานวันนี้ หกกลุ่ม เพื่อนๆ ย่างมาว่าพ้อ บ่แม่นกลุ่มหกเด้อครับ กลุ่มที่ 7 แล้ว นึกว่าแม่นหกกลุ่มมันจะหมด <laughs> ย่างมาพ้ออีกครับ มาเก็บเลยซั่น บ่พูดพร่ำทำเพลงแล้วครับ นี่ ว่าแม่นหกกลุ่มหมด บ่แม่นครับ หากลุ่มที่ 7 ของวันนะครับ วันที่ 9 กันยายน 2568 นี่ ย่างมาว่าพ้ออีก <laughs> เกือบมันเหยียบมันอยู่กลางทางครับ เบิ่ง โอ้ เห็ดมันยังไงขึ้นจากกัน ขี้มันเฮาอยู่ เดี๋ยวไว้นี่ก่อนกัน กูด่ะ นี่ละโงกเหลืองดอกน้อยๆ ครับ เดี๋ยวเพื่อนๆ ละโงกเหลืองดอกน้อยๆ กำลังขึ้นอยู่ เก็บเลย ถัดไปเลย พุ้น อีกสองดอกอยู่ในป่า นับเป็นกลุ่มที่ 7 เนาะเพื่อนๆ <laughs> ผมว่าแม่นหกกลุ่มหมดแล้ว ผมเลยย่างมา โอ้ สิเหยียบฮอดเห็ด นี่แหละครับ ขนาดเจ้าของแท้ๆ ยังบ่เห็นเด้อเพื่อนๆ นี่เหตุผลที่แบบ ให้ปล่อยคนอื่นมาแล้วมันเหยียบเห็ด ก็บ่เป็นหยัง โอเค เรียบร้อยครับ จบที่กลุ่มที่ 7 เด้อเพื่อนๆ มีอยู่สี่ห้าดอกน้อยๆ นี่แหละ เพื่อนครับ สรุปผลงานวันที่ 9 กันยายน 2568 นะครับเพื่อนๆ อีละโงก อยู่ในมือผมนี่ก็เป็นโลนึงแล้วบอกแกงนึงแล้วครับเพื่อนๆมาเดี๋ยวผมจะให้เบิ่ง อึ๊บ อีเอาลงไปเลย โอ้ดอกบานครับนี่ ครับ อยู่นี่ประมาณ5 โลอยู่ดอก เพราะมันดอกใหญ่เหลือเกินหนักกว่ามื้อวานผมมื้อวานนี่ได้เกือบ5 โลอยู่ครับ แบ่งกันหลายๆคนนะครับถึงดอกบานมันก็ รวมแล้วก็จะ6 โลกว่าหรือ7 โลพุ่นละมื้อวานนี่ ดอกบานเฮาเอาลงถังหมักเชื้อเด้อเพื่อนๆใครที่สนใจหัวเชื้อ น้องพอดหัวเชื้อเห็ดระโงกนะครับก็ทัก แชทเข้ามาได้เลยนะครับ สำหรับเชื้อเห็ดนี่ทุกบางคนถามใส่ได้เฉพาะช่วงนี้บ่ ผมก็เลย อยากตอบเลยครับว่า เชื้อเห็ดเขาสามารถฝังได้ทุกยามครับ เพราะว่าจะเป็นอากาศร้อนหนาวหรือฝนเราสามารถฝังเชื้อได้เลยเด้อใต้โคนต้นไม้เฮานะครับต้นยางนาหรือไม้วงยางชนิดอื่นก็ได้เด้อ ไม้ชาดสะแบงต้น จิกต้นหั่ง ต้น ยังก็ ต้นกอต้นกอต้นย่างนี่ก็ได้กันครับต้นย่างต้นยุ่งพยุงย่างนานี่ครับ เกิดดีกันครับไม้โคกนะครับเพื่อนๆผู้ใดมีที่ติดโคกติดป้าก็เอาไปใส่กันได้ครับ โอเคมาอ่างสำนีครับสวัสดีครับ เช้าวันที่ 9 กันยายน 2568 วันที่ 9 เดือน 9 กับผลงานเห็ดระโงก ในสวนของเราวันนี้ครับ โอ้ยมีแต่ดอกสวยๆ เห็ดระโงกส้ม เห็ดระโงกเหลืองครับเพื่อนๆมาเอาไปแกงเด้อ โอ้โห สวยงาม ตระการตา เหลืองอร่าม ส้มจี๊ด กรอบๆครับผม